ติด
นะคือผู้นำกองพลนะก๊กมินตั๋งเดิมนะครับนี่คือ นะฮะขุนสานี่เป็นผู้นำนะครับ
ผู้น้ำแสงแห
ผู้นำของกู้ชาติไทยใหญ่นะครับ
ใหญ่งั้นเลย
หรือกองพลก๊กมินตั๋งนะครับในพาไปดูห้องนอนครับ
เนี่ยครับบ้านพักของขุนสา อันนี้คือเมียของขุนสานะครับ สังเกตได้จากอะไร เพราะว่าในรูปปั้น
อันนี้มิสเตอร์รอนี่ครับ นี่ภาพต่างๆนะครับ
ห้องเหรอ ห้อง
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ห้องนอนนะครับ อันนี้คือบ้านเนี่ยครับห้องนอนของท่านนะครับ บ้านหลังนี้ครับ เป็นบ้านนะครับที่ ขุนสานะครับขุนสา ผู้นำ กองกำลัง ก๊กมินตั๋งในอดีตนะครับ ที่ท่านอาศัยอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ที่คนไทยรู้จักในนามของราชายาเสพติดของโลกนะครับ บ้านของท่านอยู่ที่ บ้านเทอดไทยนะครับตำบล บ้านตำบลแม่สลองในนะครับ เลยดอยแม่สลองนี่คือห้องนอนของท่านขุนสานะครับ ครับ อันนี้คือ อันนี้ ของท่านนะครับ
ดูถ่ายรูปครับ
ห้องนอน อันนี้จะเป็น ห้องพักต่างๆนะครับห้องพระมีห้องพระด้วย
เดี๋ยวพระหาย
นะครับ ครับพามาดูนี่ตรง